สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน Mama Linda Channel นะคะ วันนี้พี่ออน หนี หนีร้านมาค่ะ หนีร้านก๋วยเตี๋ยวมาหาเห็ด มี ว่างแค่ประมาณสองชั่วโมง ก็เลย ออกมาหาเห็ดซะหน่อย คิดถึงป่าเห็ดค่ะ เดี๋ยวเนี่ยครั้งพี่ออสมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่า เพิ่งจะเจอเห็ด เดี๋ยวถ่ายเห็ดให้ดู นี่ นี่ค่ะ เพิ่งเจอ เพิ่งเพิ่งเจอดอกแรก อันนี้น่ะ เดี๋ยวดูใกล้ๆซิ ตอนที่พี่ออส ได้ไหมเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ ยากนิดนึงนะ แต่ว่า ก็พยายามอยู่ อึ๊บ ไหนดูซิ นี่ ได้แล้ว <coughs> คือช่วงนี้ ช่วงนี้เห็ดหายากอะค่ะ ก็เลยจะต้องพิถีพิถันเป็นพิเศษนะจ๊ะ เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนนะ แล้วกันนะ นี่ค่ะ เราค่อยๆเอา นี่ ดอกใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ดูสิ โอ้โห <laughs> ดอกใหญ่ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย อ้าว ดูใกล้ๆหน่อย นี่ค่ะ โอ้โห ดอกใหญ่ใช้ได้เลยอะ นี่ค่ะ สวยๆ สวยด้วย นี่ เดี๋ยวตัดขาดีกว่า เดี๋ยวหาหาที่ตัดขาก่อน อึ๊บ นี่ พิถีพิถันนิดนึงนะจ๊ะ โอ้โห ดอกใหญ่มากเลย ดอกสวยด้วย นี่ โอ้โห บ่ายแล้วแหละ พี่ออสหนีร้านมา หนีร้านก๋วยเตี๋ยวมา โอ้ โชคดี คักเด้เนาะคำคักอ๋อดอกงามพร้อมเนี่ยคำคักเนี่ย นี่จ้า ดอกแรก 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 คักเด้ นี่ เจออยู่นะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง ปุ๊บนาน นี่ ปุ๊บ พิถีพิถันหน่อยเพราะว่าอะไรรู้ไหม ช่วงนี้หายากมาก ก็จะพิถีพิถันเป็นพิเศษนะกับการเก็บเห็ดเนี่ย มึงเห็นนะคักได้นะมึงเห็นนะ อ่ะ แป๊บนึงเด้อ มึง คักแท้ นี่ เอาใกล้ๆหน่อยสิ แป๊บนึง โอ้พิถีพิถันแท้มันหายากเด้ ช่วงนี้ ค่อยๆงัดค่อยๆงัด โอนได้เหรออ๋อโอนเหรอต้นได้เหรอ ค่ะมีเพื่อนอยู่ค่ะ นี่แต่ยังไงก็ต้องตัดออกเดี๋ยวก่อนนะตัวเองอ่ะโอเคเอาก่อนนี่ เดี๋ยวก่อนนะโอ้ แป๊บนึง หลายแท้อ่ะ อ่ะอ่ะ นี่อุ๊บ ขาใหญ่เลยอ่ะเนี่ย ขาบักใหญ่ยัง นี่ ได้แล้วหนึ่งดอก
เฮ็ดหยังเนี่ย
เป็นจุ่มอยู่เนี่ย เนี่ย เป็นจุ่มอยู่ เห็ดเพิ่งน่ะบ่ได้มีดอก มีแต่เห็ดพีเวอร์นี่ล่ะเนี่ย เห็ดหยังอันนี้เนี่ย หลายเท่าใด บ่ฮัน เช็คมันก่อนอ่ะกระเด็นเช็คมันก่อนว่ากินได้บ่เนี่ยจักเห็ดคือสั่ง เจออีกแล้วนี่ หลายเท่าใดอ่ะ เนี่ย ขายาวๆพร้อมเนี่ย เดี๋ยวต้องเอาไปเช็คเบิ่งว่ามันกินได้หรือกินบ่ได้ ยานอยู่ได้ว่าแล้วก็ดี อันนี้ อันนี้นะแมนโอ้ อันนี้ได้อยู่นี่ โอ้เท่าแล้วพอ แข็งอยู่ แต่เยี่ยมมึงเยี่ยมเบิ่งนั้นก่อน เยี่ยมเบิ่งนั้นนี่มันก่อน เอาแต่ดอกมะระยาดอก ไม่ให้ เอาแต่ดอกมะระยาบ่เอาขามัน อึบอึบ เนี่ยเท่าละ มันก็แข็งพอใช้ได้อยู่ เอาแต่ดอกมาเลยยา ได้อยู่นะ แป๊บนึงอึ๊บ นี่ ก็ได้อยู่จ้า เอาวางไว้ก่อน อันนี้อ๋อดอกใหญ่อยู่เลยฮะ อ๋อหัก ไว้เท่าแหละ นี่นั่นเท่าเราบ่เอาอันนี้นะมึงเนี่ยนะ ดอกหนาตื้ออยู่ นี่จ้ะ ขาโอเคอยู่นี่ฮะ นี่ สวยๆจ้า แม่ยา ได้การเอาเห็ดก็ดีนะ มันนั้น มันค้ำล่ะ เห็ดหายะที่ได้ผะทรงนี้นะ นี่ ขาใหญ่อยู่ หึงหึงยังเจอได้ดอกหนึ่งนะหึงหึงยังเจอดอกหนึ่งอันนี้ มาเนี่ย มาหันเบิ่งไกลๆมึงดู หึงหึงยังเจอดอกหนึ่ง เดี๋ยวนี้เห็ดมันหายากแล้ว แม้แล้วอันนี้เหรอวะ อยากอยากระวังอยู่ได้ทรงนี้มันนั้นทรงนี้เห็ดผีเบอร์มันหลาย แม้เหรอวะอันนี้ เบิ่งก่อน แมนอยู่ดอก หึงหึงเจอดอกหนึ่ง หายากเท่าได หักงามอยู่เห็นแล้วก็ดี งามอยู่ได้ว่าอะไรก็ดี มาเสริมได้ก็อยากกระดออยู่ได้ มาหาเฮ็ดเลย ได้มาการเอา อัน หายะกับป่านนี้มันอึดพัดแถมยังได้การเอาอีกบางหันหาก็มาเจอเนี่ยมึง เอานี้ก่อนเนาะ เออเฮีย หากกระจอ ดินมันแห้งอะนะ ดินแห้งกับปานนี้ มันอึดกับปานนี้มันนี่อ่ะ อันนี้หาก็ได้ดอกหนึ่ง ดอกสองเด้อันนี้ดอกสอง เนี่ยเนี่ย ดอกที่สอง เออ พอดีคำ ดอกที่สามเดสะได้กลุ่มนึงพอดีได้หักกลุ่มน้อย เนี่ย อันนี้ ดินดินมันนั่นน่ะ ดินมันแห้งแล้วมันให้บ่ค่อยใหญ่ปานใด
มันบ่ใหญ่กระดาน
ฮะ มันกระดันอืม เนี่ย ได้แค่นี้บ่ยาเนี่ยกลุ่มนี้อุ้มลุมอยู่ใส่มั้งนะเห็นอยู่มั้นี่ อุ้มลุมอยู่ <laughs> ได้การเอา ผมกระเซาะกระเซิงค่ะมุด <laughs> คลิปนี้พี่ออนต้องขอลาไปก่อนนะคะ เห็ดได้นิดเดียว อย่าลืมชอบคลิปของพี่ออสอย่าลืมกดไลค์กด subscribe มาให้ Mama Linda ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย